โรคที่สองนะคือโรคเบาหวาน โรคเบาหวานเนี่ยเราค่อนน่าจะคุ้นเคยเนาะเราได้ยินมาบ่อยครั้งแล้ว คอนเซปต์ของมันก็คือเป็นโรคที่ร่างกายไม่สามารถนำน้ำตาลไปใช้ ประโยชน์ได้ เวลาเรากินข้าวเข้าไปอาหารกลุ่มคาร์โบไฮเดรตจะย่อยได้เป็นน้ำตาลนะและน้ำตาลเนี่ยก็คือเป็นแหล่งพลังงานให้กับร่างกาย เวลาเรากินข้าวเข้าไปย่อยเอยดูดซึมเอยเนี่ยน้ำตาลมันจะอยู่ในหลอดเลือด อยู่ในน้ำเลือดนะแต่คนที่จะเอาน้ำตาลไปใช้ก็คือเซลล์แบบเนี้ยก้อนสีส้มเนี่ยคือเซลล์เพราะฉะนั้นน้ำตาลที่อยู่ในหลอดเลือดมันก็ต้องแพร่เข้าไปในเซลล์ เพื่อให้ให้เซลล์เอาไปใช้เป็นพลังงาน แต่ว่าเซลล์จะไม่สามารถรับน้ำตาลได้แบบอิสระมันจะต้องมีตัวควบคุมมีตัวช่วยก็คือฮอร์โมนที่ชื่อว่าอินซูลิน อินซูลินนี้เป็นฮอร์โมนที่หลั่งออกมาจากตับอ่อนคือสีเหลืองๆตรงนี้นะคะ ตับอ่อนอยู่ในช่องท้องผลิตฮอร์โมนอินซูลินออกมาฮอร์โมนอินซูลินจะมาจับที่เซลล์ เหมือนกับเป็นการส่งสัญญาณให้เซลล์เปิดประตูรับเอาน้ำตาลเข้ามา เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีอินซูลินน้ำตาลไปยืนกองอยู่หน้าประตูเซลล์ก็ไม่เปิดประตูรับอยู่ดีนึกออกไหม อินซูลินจะเป็นตัวส่งสัญญาณให้เซลล์เปิดรับ เอาน้ำตาลเข้ามาและเอาไปใช้เป็นพลังงาน แต่ในคนที่เป็นโรคเบาหวานเนี่ยปัญหาก็คือน้ำตาลมันเข้าเซลล์ไปไม่ได้ เพราะอะไรอันดับที่หนึ่งเป็นเพราะว่า ตับอ่อนไม่สร้างอินซูลินเลย ดังนั้นเลยไม่มีใครมาคอยเปิดประตูให้ ก็เหมือนว่าเรากินข้าวไปแล้วมันเอาไปใช้ไม่ได้อะร่างกายก็อ่อนเพลียขาดแรงขาดพลังงานใช่ไหมเออกินไปตั้งเยอะแต่เอาเข้าไปใช้ไม่ได้เลยเพราะว่าน้ำตาลเนี่ยยืนรออยู่ตั้งนานในกระแสเลือด แต่ไม่แพร่เข้าไปในเซลล์ ลักษณะนี้คือเบาหวานชนิดที่หนึ่งค่ะเกิดจากการที่ตับอ่อนผลิตฮอร์โมนอินซูลินไม่ได้เลยหรือผลิตไม่เพียงพอนะคะปัญหาก็คือมีภูมิคุ้มกันไปทำลายตัวเองในตับอ่อนมีภูมิคุ้มกันทำลายเซลล์ของตับอ่อนทำให้มัน ทำงานไม่ได้แล้วก็ลักษณะนี้มักจะเป็นปัญหาทางพันธุกรรมนะดังนั้นใครที่เป็นเบาหวานตั้งแต่อายุน้อยๆอย่างเช่นเป็นวัยรุ่นหรือไปวัยผู้ใหญ่ตอนต้นและเป็นเบาหวานเนี่ยสันนิษฐานว่ามาจากปัญหาพันธุกรรมเพราะว่ามันจะแสดงออกตั้งแต่ช่วงต้นๆของอายุนะ แต่ในผู้สูงอายุเนี่ยมันจะเป็นเบาหวานชนิดที่สองก็คือเกิดจากการที่ ร่างกายดื้อต่ออินซูลิน ดื้อแปลว่าไม่ตอบสนอง ก็คือตับอ่อนเนี่ยยังผลิตอินซูลินได้อยู่แต่ว่าเซลล์ทำตัวเหมือนไม่รู้จักอินซูลิน ไม่ ไม่คุ้นเคยไม่รู้จักก็เลยไม่ยอมให้ ก็เลยไม่มีการตอบสนองเกิดขึ้น อินซูลินก็ไม่มาจับที่เซลล์ ดังนั้นน้ำตาลก็ไม่สามารถแพร่เข้าไปได้ นะ ทั้งสองเหตุการณ์นี้ผลลัพธ์เหมือนกันคืออาหารที่เรากินเข้าไปไม่ถูกเอาไปใช้ประโยชน์ ร่างกายขาดพลังงาน และสิ่งที่เราสังเกตได้ก็คือระดับน้ำตาลในเลือดนะที่มันล่องลอยอยู่ในกระแสเลือดนะ มันก็จะสูงกว่าคนปกติ ดังนั้นตรงนี้ก็คือสิ่งที่สังเกตก็คือระดับน้ำตาลเลือดสูงกว่าปกตินะคะ เบาหวานชนิดที่สองมีปัจจัยเสี่ยงมาจากอายุที่มากขึ้น นะ เนื่องจากตับอ่อนที่ทำงานมากๆ หรือความเสื่อมของอวัยวะเนี่ยอาจจะทำให้การตอบสนองต่ออินซูลินลดลงนะ หรือมาจากพฤติกรรมที่ไม่ดีก็ได้ ที่เรากินอาหารหวานจัดบ่อยๆเนี่ย สักพักหนึ่งเซลล์มันก็ เหมือนกับมันเหนื่อยอ่ะมันตอบสนองได้น้อยลงนะคะ แล้ววันดีคืนดีก็จะเป็นโรคเบาหวาน นะ ดังนั้นชนิดที่สองเนี่ยเป็นชนิดที่พบบ่อยกว่าชนิดที่หนึ่งชนิดที่หนึ่งพบประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนส่วนใหญ่ของคนที่เป็นโรค ส่วนชนิดที่สองเนี่ยพบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และผู้สูงอายุที่เป็นเบาหวานเนี่ยก็มักจะเป็นชนิดที่สองนะคะ นะเพราะฉะนั้นตรงนี้สามอันเนี่ย ก็คือรายละเอียดของเบาหวานนะในภาวะปกติเป็นยังไงไทป์หนึ่งเป็นยังไงไทป์สองเป็นอย่างไร ในหน้านี้แสดงอาการแสดงของโรคนะคะก็แบ่งเป็นสองบรรทัดบรรทัดบนก็คืออาการเริ่มต้น อาการเริ่มต้นของเบาหวานจะเหมือนกันเลยทั้งชนิดที่หนึ่งและสอง ฉะนั้นดูแต่อาการบอกไม่ได้ว่าเขาเป็นประเภทไหนแต่ถ้าซักถามว่าเป็นแบบนี้มานานหรือยังจะพอแยกได้อยู่เพราะว่าชนิดที่หนึ่งมันเป็นปัญหาพันธุกรรมมันจะมาแบบปุ๊บปั๊บเลย สัก อาทิตย์อาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์เนี่ยก็สังเกตอาการก็เห็นก็รู้ตัวแล้วแต่ถ้าเป็นเบาหวานชนิดที่สองมันจะค่อยเป็นค่อยไปเพราะฉะนั้นอาการจะมาแบบช้าๆนะแต่ว่าเมื่อเกิดอาการแล้วอาการแสดงมันเหมือนเหมือนกันประกอบไปด้วยปัสสาวะบ่อย ปัสสาวะบ่อยเพราะว่า น้ำตาลมีผลดึงน้ำเข้าสู่หลอดเลือดเหมือนกันคล้ายๆกับเกลือ น้ำตาลดึงน้ำเข้าสู่หลอดเลือดทำให้เลือดไหลเวียนไปยังอวัยวะต่างๆมาก เลือดไหลเวียนไปกรองออกที่ไตมากเพราะฉะนั้นน้ำปัสสาวะก็มาก อันนี้คืออันแรก เมื่อเราปัสสาวะบ่อยแล้วก็รู้สึกกระหายน้ำถูกไหมเราก็จะหิวน้ำบ่อยอันนี้ก็เป็นผลพวงตามมาจากการปัสสาวะบ่อยนะคะ อันดับสามคือถ้าเรากินเข้าไปแล้ว ข้าวเอ่ยขนมปังเอ่ยน้ำตาลเอ่ยที่ย่อยและดูดซึมเนี่ยไม่ถูกเอาไปใช้ในเซลล์เซลล์ก็ขาดพลังงานเราก็จะรู้สึกอ่อนเพลีย เพราะฉะนั้นการกินไปกินไปตั้งเยอะแล้วยังรู้สึกอ่อนเพลียง่วงเหงาหาวนอน หรือว่ากินแล้วก็ยังหิวตลอดเวลาหรือว่ากินไปกินไปทำไมน้ำหนักลดอย่างเงี้ยบ่งบอกว่าสิ่งที่กินเข้าไปไม่ถูกเอาไปใช้เป็นพลังงานเลยนะดังนั้นร่างกายขาดพลังงานก็เกิดอาการเหล่านี้ตามมา บางคนเนี่ย เป็นเบาหวานนานมากๆก็รู้สึกว่าจะตัวเล็กลงเพราะอะไรเพราะว่าเมื่อเอาน้ำตาลไปใช้เป็นพลังงานไม่ได้ร่างกายก็ต้องใช้แหล่งพลังงานสำรองคือไขมันดังนั้นจะมีการสลายไขมันออกมาเป็นพลังงานมากขึ้นก็ผอมลง แบบนี้ข้างบนก็คือจะเป็นอาการเริ่มต้นส่วนด้านล่างจะเป็นอาการแทรกซ้อนอาการแทรกซ้อนเนี่ยไม่ใช่ว่าผู้ป่วยเบาหวานทุกคนจะมีสิ่งเหล่านี้นะจะต้องเป็นผู้ป่วยเบาหวานที่ปล่อยปละละเลยไม่รักษามาเลยเป็นเวลาอย่างน้อยๆห้าปีถึงจะเริ่มเกิดสิ่งเหล่านี้นะคะอันแรกคือมีอาการตาพร่ามัวและถ้าปล่อยทิ้งไว้อาจจะตาบอดนะ อันที่สองคือมีอาการชาตามปลายมือปลายเท้า ชาหมายถึงว่าไม่รู้สึกตัวนะหรือว่ามีเหมือนเหมือนมีเหมือนมีเข็มแทงจี๊ดจี๊ดจี๊ดอยู่ปลายมือปลายเท้าแล้วก็ เวลาไป ประสบอุบัติเหตุเหยียบเข็มเหยียบเศษแก้วจะไม่รู้สึกเจ็บเพราะว่าเส้นประสาทมันมันสูญเสียไปแล้วนะดังนั้นคนพวกพวกนี้ค่ะถ้าเกิดมีแผลเกิดขึ้น ก็อาจจะไม่ดูแลแผลเพราะว่าไม่เจ็บไงไม่รู้ว่าตัวเองมีแผลและแผลนั้นก็ทิ้งไว้เรื้อรังเกิดการติดเชื้อแล้วก็ต้องตัดอวัยวะ ฉะนั้นการที่บอกว่าเป็นเบาหวานแล้วโดนตัดขาก็คือมาจากสาเหตุนี้แหละที่มีเส้นประสาทมันเสื่อมทำให้ไม่รู้สึกตัวว่าตัวเองมีบาดแผล ถ้าเกิด เอ่อ เบาหวานไปทำลายหลอดเลือดนะมันไปทำลายหลอดเลือดทั่วร่างกายเพราะว่าน้ำตาลมันไปสะสมในหลอดเลือดทำให้หลอดเลือดแข็งตัวถ้ามันไปทำลายหลอดเลือดนะที่เกี่ยวข้องกับอวัยวะเพศเนี่ยมันก็ทำให้เสื่อมสมรรถภาพทางเพศนะ สำหรับผู้หญิงนะคะเวลาฉี่ออกมาถ้าเกิดว่าทำความสะอาดอวัยวะไม่ดีก็อาจจะมี เศษน้ำปัสสาวะติดอยู่แล้วก็ในนั้นจะมีน้ำตาลอยู่ด้วยเพราะว่าเบาหวานเนี่ย เบาเบาหวานเป็นชื่อโบราณเบาก็คือไปไปปัสสาวะปัสสาวะมีรสหวานเพราะฉะนั้นมันจะมีน้ำตาลปนออกมากับปัสสาวะอยู่แล้วแล้วเชื้อโรคต่างๆเชื้อราต่างๆมันก็ชอบอาหารที่มีน้ำตาลดังนั้นถ้าเราทำความสะอาดอวัยวะไม่ดีก็เกิดการติดเชื้อได้นะ อีกอันหนึ่งคือแผลหายช้า นะ เวลาเราเกิดแผลเส้นเลือดมันจะต้องขนส่งออกซิเจนเอ่ยขนส่งสารอาหารเอ่ยมา ซ่อมแซมบาดแผลแต่เบาหวาน ทำให้หลอดเลือดเสียหายฉะนั้นการไหลเวียนของเลือดมาที่แผล จะน้อยลงนะอีกอย่างหนึ่งเลือดที่มาที่แผลเนี่ยมันก็มีน้ำตาลเพราะฉะนั้นเชื้อมันก็ชอบน้ำตาลนะมันก็อาจจะ ทำให้แผลเราหายช้าเพราะว่ามีการติดเชื้อเอ่ยแล้วก็การไหลเวียนเลือดมาซ่อมแซมบาดแผลเกิดขึ้นได้ช้า ดังนั้นในภาพนี้สรุปเนาะนักศึกษาก็ให้รู้นะว่าอาการนำเป็นอย่างไรและอันไหนคืออาการแทรกซ้อน นะ แต่ว่าคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยส่วนใหญ่ก็สามารถอยู่กับโรคได้แหละแต่จะมีบาง moment ที่โรคมันแสดงอาการฉุกเฉินออกมาแล้วเราต้องนำส่งแพทย์ทันทีอ่ะอันดับแรกคือเมื่อเขาแสดงอาการน้ำตาลในเลือดต่ำแล้วแก้ไขไม่ได้ นะ keyword อยู่ตรงนี้ค่ะตรงที่ขีดเส้นใต้ว่าไม่สามารถแก้ไขได้แล้วมาดูก่อนว่าน้ำตาลในเลือดต่ำเป็นยังไงน้ำตาลในเลือดต่ำก็เหมือนตอนที่เราไม่ได้กินข้าวเที่ยง เราอาจจะกินข้าวเช้าตอนเจ็ดโมงแล้วเรากินข้าวเที่ยงอีกทีบ่ายสาม เพราะฉะนั้นช่วงบ่ายโมงบ่ายสองเราจะรู้สึกใจวิววิวใจสั่นเดินไม่ตรง หัวไม่แล่นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเอออันนั้นคืออาการแสดงของ น้ำตาลในเลือดต่ำซึ่งผู้ป่วยเบาหวานมีโอกาสเป็นแบบนี้ได้ถ้าเกิดว่าเขากินยาเบาหวานแล้วเขาลืมกินข้าว ยาเบาหวานมีผลช่วยเอาน้ำตาลเข้าไปในเซลล์เข้าไปใช้แต่เราไม่ได้กินข้าวไงมันก็ดึงน้ำตาลเข้าไปมากเกินไปทำให้น้ำตาลที่เหลือในหลอดเลือดเนี่ยมันน้อยเกิดอาการใจสั่น ดังนั้นถ้าเราเห็นคนที่เป็นเบาหวานแล้วแสดงอาการแบบนี้สิ่งที่เราต้องแก้ไขคือทำยังไงก็ได้ให้เขารู้สึกกระปรี้กระเป๋าขึ้นมาทันทีทันใด วิธีทำก็คือให้เขารับประทาน น้ำตาลที่มันย่อยง่ายๆเช่นน้ำหวานลูกอมอะไรอย่างเงี้ยน้ำผลไม้เอาที่ย่อยง่ายๆกินปุ๊บดูดซึมปั๊บเอาที่เป็นน้ำน้ำนะอันนี้ให้กินสิบให้กินแล้วก็ รอดูสิบห้านาทีว่าดีขึ้นไหมถ้าสิบห้านาทียังไม่ดีขึ้นก็ให้กินซ้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ เขากินสิบห้ากรัมเพราะฉะนั้นเราดูข้างขวดก็ได้สมมติเรามีน้ำดื่มน้ำอัดลมเนี่ยเราก็ดูข้างขวดมันมีกี่กรัม แล้วเราก็ให้กินนะแล้วก็รอดูว่าสิบห้านาทีต่อมาดีขึ้นไหมถ้ายังไม่ดีขึ้นก็รออีกสิบห้านาทีเพราะฉะนั้นรอทั้งหมดสามสิบนาทีถ้าสามสิบนาทีผ่านไปยังไม่ดีขึ้นอีกแปลว่าเป็นภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำที่แก้ไขไม่ได้อันนี้ถือว่าอันตรายและต้องนำส่งแพทย์ฉุกเฉินทันทีนะคะ อีกแบบหนึ่งคือน้ำตาลในเลือดสูงมากร่วมกับมีภาวะเป็นกรดน้ำตาลสูงมากคือเท่าไหร่คือน้ำตาลเกินสองร้อยห้าสิบมิลลิกรัม per เดซิลิตรแบบนี้คือสูงมากนะแล้วเลือดเป็นกรดคืออะไรบ่งบอกว่า ร่างกายมีการสลายไขมันออกมาเป็นพลังงานมากแล้วมันจะทำให้ นำไปสู่อันตรายร้ายแรงเพราะนำไปสู่การเป็นเลือดเป็นกรด ที่เรารู้ได้ไงล่ะว่าเลือดเราเป็นกรดเราไม่รู้หรอกแต่ว่ามันจะมีสัญลักษณ์หนึ่งบอกก็คือคนเหล่านี้จะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนและก็ลมหายใจมีกลิ่นผลไม้ ตัวนี้คือ keyword นะก็คือลมหายใจมีกลิ่นผลไม้กลิ่นผลไม้เป็นแบบไหน เคยดมกลิ่นแอปเปิ้ลไหม กลิ่นองุ่นอย่างเงี้ย กลิ่นส้มไม่ใช่กลิ่นส้มกลิ่นแอปเปิ้ลกลิ่นองุ่นกลิ่นสาลี่ มันเป็นยังไง มันมันกลิ่นลูกอมอ่ะ หอมหอมไหมเออมันจะกลิ่นหอมหอมหอมผลไม้แบบนั้นเลยอันนั้นคือลักษณะอาการของคนที่มีภาวะเลือดเป็นกรดอันนี้เป็นภาวะที่อันตรายแก่ชีวิตนะคะถ้าพบผู้ป่วยที่มีน้ำตาลสูงมากๆนะ เอาเครื่องวัดน้ำตาลที่บ้านมาวัดได้นะผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยก็มักจะมีเครื่องแบบนี้ติดบ้านอยู่แล้วแหละ ถ้าเพราะว่ามันสูงมากๆแล้วก็เขามีการหายใจมีกลิ่นผลไม้นะหรือแม้กระทั่งไม่ต้องวัดน้ำตาลก็ได้แค่ดูอาการของเขาเนี่ยก็ถือว่าฉุกเฉินแล้วให้นำส่งแพทย์ทันที เมื่อกี้สำหรับคนที่เป็นเบาหวานแล้วเนาะแต่สำหรับใครที่ยังไม่เป็นเบาหวานเนี่ยรู้ได้ไงจะรู้ได้ไงว่าตัวเองเป็น ก็จะมีวิธีการตรวจนะวิธีการวินิจฉัยก็คือใช้การตรวจระดับน้ำตาลในเลือด เป็นการตรวจแบบอดอาหารอย่างน้อยแปดชั่วโมง ทางการแพทย์เขาเรียกว่า fasting plasma glucose หรือ fasting blood glucose หมอจะสั่งเลยว่าให้ไปงดอาหารมาแปดชั่วโมงตั้งแต่เที่ยงคืนเป็นต้นไปสมมติจะไปโรงพยาบาลเจาะเลือดสักประมาณแปด แปดโมงครึ่งเนี่ยหมอจะบอกแล้วตั้งแต่เที่ยงคืนห้ามกินอะไรนะอ้าวงดน้ำงดอาหารข้าวเช้าก็ห้ามกินนะตอนกลางคืนก็ห้ามดื่มน้ำด้วยถ้าเกิดหิวก็ให้จิบนิดเดียวพอนะแล้วก็ตอนเช้ารีบมาเจาะเลือดเลยแบบนี้คือการเจาะเลือดหลังอดอาหารแปดชั่วโมง ทำไมต้องให้อดอาหาร เพราะว่าเขาอยากจะดูว่าน้ำตาลที่เรากินเข้าไปตั้งแต่มื้อสุดท้ายของอาหารของเราสมมติเรากินข้าวเย็นตอนหกโมงเย็น ถ้าเกิดมันมีการเอาไปใช้แบบมีประสิทธิภาพระดับน้ำตาลในเลือดตอนเช้ามันควรจะยังเหลือเยอะหรือน้อย มันก็ต้องเหลือลดลงถูกไหมเหลือน้อยลงดังนั้นเกณฑ์การวินิจฉัยเบาหวานด้วยการตรวจแบบนี้ก็คือดูระดับน้ำตาลในเลือดที่มันเหลือในตอนช่วงเช้าว่ามันเหลือเท่าไหร่ ถ้ามันเหลือแบบประมาณการแบบประมาณเนี้ยเจ็ดสิบถึงเก้าสิบมิลลิกรัม per เดซิลิตรคือระดับปกติ อ่าแต่ถ้ามันยังเหลือเยอะแยะเลยเกินหนึ่งร้อยยี่สิบหกมิลลิกรัม per เดซิลิตรแสดงว่ามันไม่ถูกเอาไปใช้ เมื่อมันไม่ถูกเอาไปใช้แสดงว่าเป็นโรคเบาหวาน แต่ถ้าใครอยู่กึ่งกลางแสดงว่าเสี่ยงนะเพราะฉะนั้นค่าที่นักศึกษาต้องรู้ก็คือตรงนี้นะคะ ว่าค่าเท่าไหร่ใช้ในการวินิจฉัยคนที่เป็นโรคเบาหวาน แล้วก็ค่าเดียวกันนี้แหละก็ใช้ในการติดตามอาการของคนที่เป็นโรคด้วยฉะนั้นถ้าเราพูดคุยกับผู้สูงอายุแล้วเราถามว่าน้ำตาลเท่าไหร่แล้วเขาบอกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ อย่างนี้ กับอีกคนนึงบอกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบ เราจะรู้สึกยังไง เราก็จะรู้สึกว่าเอาคนร้อยสามสิบอ๋อโอเคใช้ได้ใช่ไหมคนร้อยแปดสิบเป็นยังไง สูงมากถ้าอีกคนนึงบอกว่าสามร้อยเป็นยังไง โอ้ยสูงจริงๆสูงแบบอันตรายนึกออกไหมเออเพราะฉะนั้นเลขหนึ่งร้อยยี่สิบหกมิลลิกรัม per เดซิลิตรเนี่ยคือสิ่งที่ต้องจำได้นะเวลาเราเอาไว้พูดคุยกับคนที่เป็นโรคนะถ้าใครสามร้อยนี่คือสูงแบบอันตรายต้องพบแพทย์แล้วนะ ต่อไปอีกแบบหนึ่งการตรวจอีกแบบหนึ่งเขาเรียกว่าการตรวจระดับน้ำตาลสะสมในเม็ดเลือดแดง นะในภาพแสดงเม็ดเลือดแดงแล้วก็มันจะมีน้ำตาลเนี่ยมาเกาะที่ผิวเม็ดเลือดแดง ทำให้ได้เป็นเม็ดเลือดแดงอีกชื่อหนึ่งนะมีชื่อพิเศษของเขาเรียกว่าฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี เพราะฉะนั้นเวลาไปดูใบตรวจร่างกายเนี่ยมันจะมีสองค่าไม่เหมือนกันอันหนึ่งจะเขียนว่า เอฟ พี จี หรือว่า เอฟ บี จี หมายถึงไอตัวข้างบนนี่แหละอดอาหารแปดชั่วโมงอีกอันหนึ่งเขาอาจจะเขียนว่าฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี หรือ เอ วัน ซี อันนี้หมายถึงการวัดระดับน้ำตาลที่มันเกาะอยู่บนเม็ดเลือดแดง ถามว่าวิธีนี้มีประโยชน์ยังไงมีประโยชน์มากเพราะว่าเอาไว้ประเมิน สถานการณ์ย้อนหลังสัก สองถึงสาม เดือน แต่การตรวจแบบด้านบนเนี่ยค่ะการอดน้ำตาลการอดอาหารแปดชั่วโมงเนี่ยมันเป็นการประเมินแค่คืนนั้นคืนเดียว เพราะฉะนั้นในคืนที่เรากินข้าวเยอะตื่นมาน้ำตาลเราก็อาจจะสูง ถูกไหมแต่ในคืนที่เรากินข้าวน้อยระดับน้ำตาลมันก็น้อยอย่างเงี้ยมันแค่วันเดียวแต่มันบอกไม่ได้ว่าผู้ป่วยเนี่ย มีการปฏิบัติตัวที่เหมาะสม มาตลอดเวลาหรือเปล่าดังนั้นผู้ป่วยเบาหวานบางคนเวลาไปพบแพทย์เนี่ยก็จะมีการเตรียมความพร้อมเพราะว่าไม่อยากให้หมอดุอ่าก็จะเตรียมความพร้อมล่วงหน้าอาจจะสักอาทิตย์หนึ่งว่าช่วงเนี้ยกินข้าวน้อยหน่อยกินผักเยอะหน่อยอะไรแบบเนี้ยเพื่อพยายามปรับค่าน้ำตาลให้มันดูดี นะแต่จริงๆเนี่ยหมอจะมีอีกค่าหนึ่งที่ใช้ประเมินย้อนหลังก็คือ ค่าที่สองนี่แหละฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี เพื่อดูว่าจริงๆแล้วที่ผ่านมาสักสองเดือนย้อนหลังเนี่ย ระดับน้ำตาลเป็นอย่างไร ที่มันประเมินย้อนหลังได้สองเดือนก็เพราะว่าน้ำตาลน้ำตาลในหลอดเลือดน้ำตาลที่เกาะอยู่ในเม็ดเลือดเนี่ยค่ะเม็ดมันจะมีอายุไขเท่ากับอายุเม็ดเลือดนะ ดังนั้นก็เลยประเมินย้อนหลังได้นะ อย่างน้อยๆเนี่ยก็ สองสาม เดือนเนาะ และค่าตัวเลขที่เราต้องการก็คือค่าที่น้อยๆนะคะถ้าใครมีค่าเยอะเกิน หกจุดห้า มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นี่ก็ถือว่าเป็นค่าสูงนะจะเห็นว่าสองตัวนี้ ใช้ได้ทั้งคู่เลยในการวินิจฉัยและก็ติดตามโรคเบาหวานแต่ตัวที่ใช้บ่อยกว่าแล้วก็ผู้ป่วยทุกคนจะได้ตรวจทุกครั้งเวลาไปพบแพทย์เบาหวานเนี่ยก็คือตัวข้างบนนะแต่อันข้างล่างเนี่ยหมอจะสั่งเป็นกรณีพิเศษกรณีที่สงสัยว่าเออพฤติกรรมที่ผ่านมาเป็นอย่างไร หน้านี้แสดงอาการแทรกซ้อนของเบาหวานนั้นจริงมันมีเยอะมากแต่แต่ยกตัวอย่างให้ดูสองอาการ อาการแรกนะคะก็คืออาการตาพร่าแล้วก็เบาหวานขึ้นตา ตาพร่าคืออะไร อันนี้คือดวงตาของเราเนาะในดวงตาก็จะมีหลอดเลือดฝอยเล็กๆมากมายนะ ถ้าเกิดหลอดเลือดฝอยเหล่านี้มันเสียหายมันเกิดรูรั่ว รูรั่วเหล่านี้มันก็จะทำให้ของเหลวในหลอดเลือดซึมออกมา ถ้าของเหลวซึมออกมาและไปทำให้เลนตาบวมจะทำให้เรามองเห็นภาพพร่ามัวเป็นภาพซ้อนๆกันเหมือนมันไม่โฟกัสอันนี้คืออาการนำเริ่มแรกเนี่ยบอกเป็นสัญญาณเตือนแล้ว ถ้าเราปล่อยปละละเลยของเหลวที่ซึมออกมาเนี่ยมันจะไปทำลายจอตาหรือจอประสาทตาด้านหลัง ทำให้บดบังการมองเห็นภาพดังนั้นภาพคนปกติมองเห็นชัดเจนแต่คนที่เป็นเบาหวานขึ้นตา จะเห็นเป็นจุดดำๆบดบังภาพอยู่ และนักศึกษาคิดว่าจุดดำๆเหล่านี้มันจะหยุดแค่นี้ไหม การทำลายจอประสาทตามันจะหยุดอยู่แค่นี้ไหม ไม่มีทางมันก็ไปต่อไปต่อเพราะฉะนั้นสักวันหนึ่งมันอาจจะดำมิดไปหมดเลยก็ได้อันนี้เขาเรียกว่าเบาหวานขึ้นตาหรือตาบอดจากการเป็นโรคเบาหวานนะคะปัญหาก็คือเกิดจากการที่หลอดเลือดฝอยในตาถูกทำลายและมีของเหลวซึมออกมา อันที่สองคืออาการชาตามปลายมือปลายเท้าแล้วก็แผลหายช้านะทำไมถึงชาชาก็เพราะว่าเส้นประสาทที่ไปเลี้ยงอวัยวะเหล่านี้มันเสื่อมไปนะเส้นประสาทคือเส้นสีเหลืองตรงนี้นะเส้นประสาทก็ต้องมีเลือดมาเลี้ยงเพราะฉะนั้นเส้นเลือดเนี่ยคือเส้นสีแดงๆ แต่ถ้าเกิด แต่เมื่อโรคเบาหวานมันไปทำลายเส้นเลือดมันก็ทำให้เส้นเลือดฟีบลงฝ่อลงการขนส่งเลือดมาเลี้ยงเส้นประสาทก็เกิดขึ้นได้น้อยนะและคิดดูเลือดเลือดเราเนี่ยไหลเวียนไปทั่วร่างกายปลายมือปลายเท้าคืออวัยวะที่อยู่ไกลที่สุดแล้ว ฉะนั้นการขนส่งเลือดไปยังอวัยวะเหล่านั้นคือยากลำบากมากๆนะ และประกอบกับหลอดเลือดที่มันไม่แข็งแรงก็ยิ่งทำให้การขนส่งเลือดไปเกิดขึ้นน้อยเมื่อมันน้อยน้อยลงน้อยลงจนถึงจุดจุดหนึ่งเส้นประสาทเราก็ฝ่อเพราะว่ามีเลือดมาเลี้ยงไม่เพียงพอ ทำให้เราเกิดอาการชาเราไปเหยียบของแหลมแล้วเราไม่รู้สึกตัวนะเราจับของร้อนเราไม่รู้สึกตัวเราเกิดบาดแผลได้ง่ายเราไม่รู้สึกเจ็บเราก็เลยไม่ใส่ใจกับบาดแผลเหล่านั้น นะและเมื่อเกิดแผลแล้ว มันก็หายช้าด้วยเพราะว่าการไหลเวียนเลือดไปยังบาดแผลเกิดขึ้นน้อยนะคะสุดท้ายแล้วอาจจะมีโอกาสที่อวัยวะนั้นขาดเลือดอวัยวะตายแล้วต้องตัดอวัยวะนั้นทิ้งนะคะ เพราะฉะนั้นสองตัวเนี้ยคือคือภาวะแทรกซ้อนที่สำคัญที่ยกตัวอย่างมาให้ดู ในภาพนี้แสดงอาการการดูแลผู้สูงอายุที่เป็นโรคเบาหวาน มันก็คล้ายๆกันกับโรคความดันโลหิตสูงนะ ก็คือต้องหลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงอะไรทั้งหลายนะคะ แล้วก็ปฏิบัติตัวให้เคร่งครัดตามที่แพทย์สั่งตามที่แพทย์นัดหมายนะ แต่ตัวที่พิเศษสำหรับเบาหวานนี่ก็คือไฮไลท์ไปตรงนี้เนาะ ก็คืออันที่หนึ่งรับประทานยาตามที่แพทย์สั่งนะ ยาที่ใช้มันจะต่างกันนิดนึง ก็คือถ้าเป็นเบาหวานชนิดที่หนึ่ง ผู้ป่วยจะต้องได้รับการฉีดอินซูลินทดแทนตลอดชีวิตเลย เนื่องจาก ตับอ่อนเขาผลิตอินซูลินออกมาไม่ได้นะ ถ้าเขาไม่ฉีดอินซูลินก็ไม่มีทางเอาน้ำตาลไปใช้ได้ ดังนั้นเขาจะต้องพึ่งพาอินซูลินตลอดชีวิต แต่ผู้ป่วยเบาหวานชนิดที่สองเนี่ย อินซูลินยังหลั่งได้อยู่ เพียงแต่ว่าเซลล์มันไม่ตอบสนอง เพราะฉะนั้นจะมีการให้ยารับประทานนะ กระตุ้นการตอบสนองของเซลล์ ดังนั้นผู้ป่วยเบาหวานจะใช้ยากันคนละแบบ เราก็ดูว่าคนที่เป็นที่บ้านเราเนี่ยเป็นแบบไหน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชนิดที่สองนี่แหละ ก็คือใช้การรับประทานยา อีกอย่างหนึ่งที่ผู้ป่วยเบาหวานควรทำก็คือการมีเครื่องตรวจวัดระดับน้ำตาลในเลือดเองติดไว้ที่บ้าน ตัวเครื่องมันก็จะเป็นลักษณะเล็กๆนะคะ เออ เล็กๆ แล้วก็เวลาเราเจาะเลือดก็เข็มจิ้มปลายนิ้วจิ๊ดเดียวหนึ่งหยด แล้วเอาหนึ่งหยดนั้นมาแปะที่เครื่อง ดูดเข้าไปไม่กี่วินาทีเครื่องก็จะขึ้นขึ้นตัวเลขออกมา อันนี้เป็นการตรวจคร่าวๆที่บ้าน ซึ่งเขาก็แนะนำให้ตรวจเพื่อว่าติดตามระดับน้ำตาลทุกวันว่าเป็นอย่างไรนะคะ จะได้ดูว่ามีโอกาสเกิดผลแทรกซ้อนหรือเปล่านะ ซึ่งวิธีนี้มันจะแตกต่างกับที่ไปตรวจโรงพยาบาล ตรวจโรงพยาบาลก็คือเจาะต้องอดอาหารแปดชั่วโมงเจาะที่ข้อพับอ่ะ แต่ตัวนี้ก็คือผู้ป่วยก็ อาจจะตรวจระหว่างวันก็ได้ ถ้าตอนนี้รู้สึกว่าน้ำตาลมันต่ำมากๆ รู้สึกวิงเวียนเพลียอ่ะก็เจาะดูว่ามันเท่าไหร่ หรือถ้ารู้สึกว่าตอนนี้มีการคลื่นไส้อาเจียน อ่า มีการหน้ามืดอย่างเงี้ย ก็อยากจะรู้ว่าเจาะเท่าไหร่ก็ได้ หรืออาจจะเจาะทุกวันตอนเช้าก็ได้ ก็ฟรีสไตล์เนาะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือสิ่งที่แนะนำว่าให้ต้องมีทั้งผู้ป่วยทั้งสองชนิดนะคะ เอามาดูแบบฝึกหัดชุดที่ เรื่องเบาหวานนะ โรคที่สองเบาหวาน ข้อหนึ่งนะ โรคเบาหวานแสดงออกด้วยการมีระดับน้ำตาลเลือดต่ำ ผิดเนาะ น้ำตาลเลือดสูงเนาะ โรคเบาหวานชนิดที่สองมักแสดงอาการออกมาอย่างรวดเร็ว พบบ่อยในเด็กวัยรุ่นและวัยผู้ใหญ่ตอนต้น ผิดอีก ต้องเป็นเบาหวานชนิดไหน หนึ่งนะคะ ถูกต้องค่ะ ข้อสาม การตรวจเลือดที่ใช้บ่อยในการวินิจฉัยเบาหวานก็คือชนิดที่ต้องอดอาหารแปดชั่วโมงใช่ไหม ใช่ ข้อสี่ การฉีดอินซูลินเป็นวิธีหลักสำหรับการรักษาเบาหวานชนิดที่สอง ไม่ใช่ นะ เป็นวิธีหลักของชนิดที่หนึ่งนะ สำหรับชนิดที่สองเนี่ย ส่วนใหญ่ปัจจัยเสี่ยงมาจากพฤติกรรม เพราะฉะนั้นเบสิกสุดเลยหมอจะบอกให้ปรับพฤติกรรมก่อน ถ้าปรับได้ก็ไม่ต้องใช้ยา แต่ถ้าปรับไม่ไหวต้องใช้ยาร่วมด้วย และถ้าปรับแบบไม่ไหวจริงๆ กินยาก็ยังไม่คุมไม่อยู่เนี่ย หมอถึงจะให้อินซูลิน เพราะฉะนั้นอินซูลินเนี่ยแทบจะไม่ได้ใช้ในผู้ป่วยเบาหวานชนิดที่สอง ข้อห้านะคะ ระดับน้ำตาลในเลือดที่สูงเป็นเวลานานก่อให้เกิดความเสียหายต่อหลอดเลือดต่างๆใช่ไหมใช่นะเพราะฉะนั้นปัจจัยเสี่ยงเอ้ยเพราะฉะนั้นภาวะแทรกซ้อนของเบาหวานเนี่ยมันไปได้หลายอวัยวะเลยเพราะว่าทุกอวัยวะก็ต้องการหลอดเลือดไปเลี้ยงทั้งสิ้นนะคะ เดี๋ยวเราพักสักสิบนาทีนะคะเดี๋ยวมาต่อโรคที่สามโรคอ้วนพักสิบนาทีนะคะ